สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ นี่ คลิปนี้ ระหว่างรอ รถปูน ก็ รับรถกัดรถน้ำรถบดระหว่างรอรถปูนครับนี่ หรั่งเกรเดอร์ก็จะมา ไอ เอฟ ซี น้ำลายแตก นี่ครับ อืม จูจนับ สมคักเปรี้ยวจี๊ด เออ นี่ครับ บาร์ดิบซีเขาเรียกอะไรนี่ อะไรกีบกระดามบ่นี่ กามปูไง ชาเขมรเรียกซาวเมาบ่ เออ เออ ระหว่างรอรถปูนครับนี่ เนาะ เปรี้ยวอมหวานครับ เปรี้ยวประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หวาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปรี้ยวอมหวาน ระหว่างที่เรารถปูนครับ เออ อยู่เลย สมปานใดกระสู้เนาะ เออ เออประมาณเด้อ เอารถปูนมาแล้วครับนี่ เอา ทำงานต่อครับ พลังโม โอ้ แอบข้างครับแอบข้าง ดินแตกแล้วดินขยับแล้วหนู มาดูการสะเทือนของเขา เจ้าแฮมยี่สิบตัน เออ เออ เอา สุดท้ายแล้วครับท้ายสุดรถกัดก็กัดเสร็จแล้ว เป็นหน้าที่เราที่นี้ เส้นนี้ก็กัดเสร็จแล้วครับนี่ พาร์ทสุดท้าย ทำการ ปรับเกรดเชฟหน้าเออ สิ้นสุดตรงนี้ครับนี่สิ้นสุดจอย <laughs> สิ้นสุดพาร์ทชนกันตรงนี้ครับ อ้าว รถกัดก็ไปขึ้นเทรลเลอร์เลยครับ กัดเสร็จก็ขึ้นเทรลเลอร์เลย เออภาพสนั่นสั่นหวั่นไหวครับ พื้นแข็งครับงานกัดก็ เชฟตัวเก่ามา คลุกนิดหน่อยครับก็เลย แข็งหน่อย เอาเดฟซีจะตาลาย ก็ เส้นนี้ก็เสร็จแล้วครับพรุ่งนี้ก็ เปลี่ยนหน้างานใหม่ครับ เดี๋ยวหลังเกเดอร์ก็จะตามไปเชฟหน้าตามรถกัดอยู่นู่นครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ